อึ่งมันตัวใหญ่มากด้วยนะคะอึ่งมันขึ้นในยอดต้นยอนะคะ เหมือนกบเขียดมากเลยนะคะ ถ้าส่วนมากกบ มีพิษจับได้กบแบบกบ มีพิษหรอก กบ มีพิษอยู่แล้ว แต่เขียดตะปากับคางคกสองอย่างมีพิษได้สองอย่างเดียว แค่ของสองชนิด เป็นสัตว์บกสองชนิดนี่ให้มีอึ่งอ่างเนี่ยค่ะเนี่ยจะให้ดูนะคะนี่ อึ่งอ่างนี่อึ่งตัวใหญ่ด้วย ดูสิอ้ายดูสิตัวมันเริ่มเลย ตัวมันเริ่มเลยดูดิ ดูสิตัวมันเริ่มเลย ดูสิ ตัวใหญ่มันเริ่มเลยเนี่ยดูสิเด็กๆดูดิอึ่งใหญ่ตัวมันเริ่มเลย มันจะให้จับเนี่ย ไม่ใช่อึ่งตัวเล็กๆด้วยโอ้ยดูสิทุกคนอึ่งตัวมันเริ่มมากเลยอะตัวใหญ่เลย นี่มันสวยมากเลยแก้วนะคะ นี่อึ่งใหญ่มันเริ่มเลยเนี่ย อึ่งอ่างนี่เองค่ะ ของที่คนรับชมนะคะ ตอนแรกมีอึ่งตัวเล็กอันนี้มีตัวใหญ่มีหลายชนิดเลยนะคะ ไปดูเลยค่ะ เรียกว่ากบหมดเลยนะคะ นี่คือเป็นอึ่งอ่างนะคะ แต่เขาเหมือนคล้ายๆเหมือนกบนะคะ เป็นกบเขียดเลยนะคะ เขาว่าทุกคนว่ากบหมดเลย ว่าเขียดก็ว่ากบหมดเลยนะคะ ดูสิมันดิ้นใหญ่เลยเนี่ย นี่อึ่งมันตัวมันเริ่มมาก